สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้สู่พี่น้องกินค่ะ ก่อนอื่นก็ปอกหน่อไม้ซะก่อนค่ะ ปอกหน่อไม้ ปอกเปลือกออกให้หมด แล้วก็มาฝานค่ะ ปอกออก มื้อนี้ได้สี่หน่อ ได้บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง เอามาแต่นาค่ะ อีแม่ลาวไปสามข้าว ลาวไปหลกหญ้าข้าว ก็เลยได้หน่อไม้มา เป็นลูกเป็นเต้าก็เลยต้องเฮ็ดไว้ถ่าเพิ่นออกไปนาอีกซั้นเด้พี่น้อง เนี่ย แกะออกจั่งซี้ล่ะค่ะ แกะออกเทื่อละน้อย เทื่อละน้อย แกะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ โอ้ คือทรงแกะยากแท้เนาะนี่ หม่องใดมันแก่ก็ตัดออกค่ะพี่น้อง เอาแต่หม่องอ่อนๆ มันเนาะ โอ้ย ถ้าสับมาคือคนขี้คร้านถ้าข้อยก็ได้ ตัดออกมานี่ สับเสร็จแล้วก็มาหั่น หั่น หั่น เสร็จแล้วก็น้ำใส่ เอาเกลือใส่จักหน่อย มาต้มหน่อไม้ซะก่อนค่ะ ต้มหน่อไม้แล้วก็จะต้มใส่เกลือใส่น้ำตาล เอาหน่อไม้ลงไปในหม้อ ตั้งไฟ เทหน่อไม้ลง เปลี่ยนหม้อก่อน หม้อนั้นหม้อขาว เปลี่ยนเป็นหม้อดำ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไป ต้มทิ้งไว้ให้มันจืดค่ะ อันดับแรกก็ต้มหน่อไม้ทิ้งไว้ให้มันจืดซะก่อน ไปหาใบย่านางมา มาหย่องค่ะ หย่องใบย่านางให้มันเป็นสีข้นๆ ซะก่อน ตั้งไฟทิ้งไว้เลยค่ะพี่น้อง ทิ้งไว้ให้หน่อไม้จืด จืด จืดแล้วบัดนี้พี่น้อง เวลาผ่านไปเริ่มจืดแล้วค่ะ นี่ พอมันเริ่มจืด เราก็มาซิมเบิ่งเด้บัดนี้ ซิมเบิ่งว่ามันขมพอดี ขมบ่ หรือเซาขมไป เตรียมน้ำ เตรียมน้ำย่านางค่ะพี่น้อง หย่องลงไป หย่อง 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 เสร็จแล้วก็มาเตรียมพริก ตะไคร้ กระเทียม หัวหอม ตำใส่กันค่ะพี่น้อง โขลกใส่กัน ผงชูรสใส่ลงไป โขลก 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 โขลกให้เข้ากัน โขลกพริก โขลกกระเทียมให้แหลกละเอียด นี่ แล้วก็ใส่หม้อลงไปกับหน่อไม้ที่เราต้มจืดแล้วนะคะ ส่งออกจากน้ำต้มออกมาแล้ว ใส่เครื่องลงไป ใส่เครื่องลงไปเสร็จแล้ว แล้วก็น้ำยานาง เทใส่ลงไป นี่ใส่ลูกโดดนำ เฮ้ย เสร็จแล้ว
จ้า สวัสดีจ้า
จ้า ปลาร้าทิ้งลงไป <laughs> ใส่ปลาร้าลงไป
มาเจอกันกับ EP 2 ครับ ตอนนี้กำลังปรุงลงหม้อ ใส่ผงชูรส ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลา ตำเคียงใส่ครับ คน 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 แล้วก็ซิมเบิ่ง คนครับ คน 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 นี่ แกงหน่อไม้ สูตรคิดว่า ปรุงแล้วแล้ว ค้างใส่ไฟครับ ชุบ นี่ไฟแบบฟืนแบบบ้านๆ นี่ ชุบ ค้างหม้อเที่ยงๆ นี่ อันละ ปล่อยมันฟดจักหน่อยครับ ปิดหม้อถิ่มไว้ เฮามาตำข้าวเบียร์ครับบัดนี้ ตำข้าวเบียร์เพื่อความเข้มข้น เหนียวหนืดเจ้มจ้น ตำครับ ตำ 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 ลงไป นี่ ตักใส่หม้อครับบาดนี้ เปิดฝาหม้อขึ้น จั๊วะ ตักข้าวเบียร์ใส่ครับ ชุบ จบ นี่ เพื่อความเจ้มจ้น นะ ฟดแล้ว ใส่ผักขา ถิ่มใส่ บุบ คนบาดนี้ หอม เพิ่มความนัวเข้าไป ปรุงหม้อครับ ใส่ผักอีตู่ เป็นอันจบสิ้น เฮามาซิมเบิ่งบาดนี้
ฮ้อนเนาะ
ไอ้ซิม ทรพีใหญ่ๆ เบ้ย ท่านั่งซิม มาตรฐานเลยวะ ชุบ ฮ้อน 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 โอ้โห แซ่บ หมดละ ยกโป้แถมก้อย